อย่านะ อย่า
ว่าไงนะ
หลีมั่งลู่นางผู้หญิงใจหยาบ
พวกแกกล้ามากนะ พวกแกกล้าดียังไง ใครใช้ให้พวกแกทำแบบนี้
เร็วเข้า
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
<laughs> คุณเกามาแล้วทำไมเออไม่บอกล่วงหน้านะครับผมจะได้มารับถึงหน้าประตูเชิญครับเชิญครับ
คุณเกา ท่านประธานแล้วครับ วันนี้ท่านจะมามอบรางวัลให้กับเมืองลูกๆไม่ใช่เหรอครับ
คุณเกาคะ ดิฉันผู้จัดการฝ่ายขายหลินมั่นลู่เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณและท่านประธานมาเลื่อนตำแหน่งให้ฉันด้วยตัวเอง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง
หลบไป วันนี้เป็นงานเลี้ยงประจำปีของบริษัท พวกแกกล้าดียังไงมาก่อความวุ่นวายถึงที่นี่ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
คุณเกาเข้าใจผิดแล้วครับ เราไม่ได้ก่อเรื่องนะครับ มีคนแอบอ้างเป็นท่านประธาน แต่คุณวางใจเถอะครับพวกเราจัดการเรียบร้อยแล้ว
คุณเป่าเหมือนพูดถูกแล้วค่ะ เรากำลังจะไล่คนที่มาก่อความวุ่นวายออกไป
คนก่อเรื่อง
ใครก็ได้ มารีบเก็บเศษแก้วนี่ไปที
ทำไมฉันไม่เห็นพี่ชายฉันเลย
ครับคุณหลิน
ลินปอเหวิน ฉันถามหน่อย คุณเห็นเกาจื้อเฉียงไหม
ผู้หญิงคนนี้รู้จักเกาจื้อเฉียงได้ยังไง
พวกคุณเห็นเขาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่รู้จักค่ะ
ไม่เคยครับ
แล้วพี่ชายฉันหายไปไหน ไหนบอกว่าอยู่ที่ห้องจัดงานไง นั่นมันนาฬิกาพกของพี่นี่
คุณเกา นี่คุณ
ฉันถามหน่อย เจ้าของนาฬิกาพกเรือนนี้อยู่ที่ไหน
คุณเกา เจ้าของนาฬิกาเรือนนี้จะสำคัญไปกว่าการเลื่อนตำแหน่งของเมืองลู่ได้ยังไง
ใช่ค่ะคุณเกางานเลี้ยงประจำปีใกล้เริ่มแล้วเรามาเริ่มกันก่อนเถอะค่ะ เจ้าของนาฬิกาพกเรือนนี้ก็แค่ไอ้สมบัติที่แอบอ้างเป็นท่านประธานพวกเราจัดการมันเรียบร้อยแล้ว
จัดการแล้วเหรอ
ค่ะ
หมายความว่า คนที่พวกคุณไล่ออกไป เป็นเจ้าของนาฬิกาพกเรือนนี้
ใช่ ใช่ครับ แต่คุณวางใจได้ครับคุณเกา ไอ้ขยะนั่นทำอะไรไม่ได้หรอกไม่มีทางที่ท่านประธานจะรู้เรื่องนี้แต่ว่าว่าแต่ท่านประธานน่ะไม่ไม่ได้มากับคุณด้วยเหรอครับเอ้ย
ลินป๋อเหวิน ฉันจะถามแกอีกครั้ง เจ้าของนาฬิกาพกเรือนนี้พวกแกเอาเขาไปไว้ที่ไหน
นี่นี่มัน
เสี่ยววี่
พี่คะ
คลิกลิงก์ข้างล่างดูทุกตอนได้เลย